สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลล์น้องตี้นะครับผมวันนี้น้องตี้อาร์ตี้ฟอร์ดจะมาแนะนำตัวรถ Ford Ranger XLS Open Cab ตัวนี้พิเศษยังไงแต่งดุยังไง เดี๋ยวไปพาไปชมกันครับ นี่นะครับของเราจะเป็น Ford ตัว XLS ตัวนี้จะดีไซน์แต่งสวยตกแต่งสวยงามเหมือนตัว Raptor เลยนะครับผมโดยการที่เราใส่ตัวชุดแต่ง Raptor รอบคันนะครับผมนี่คือชุดกันชนหน้าครับ ก็จะสวยงามกลืนไปกับตัวรถอย่างนี้เลยนะครับคล้ายๆกับตัว Raptor เลยแล้วต่อมาครับเราเปลี่ยนกระจังหน้านะครับผมเป็นกระจังหน้าเป็น Ford Performance นะครับผมตัวนี้จะมีไฟ 3 จุดด้วยนะครับผม สวยงามมากๆเลยครับ ต่อมานะครับเราทำการเปลี่ยนล้อนะครับผมล้อเดิมเป็นล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว วันนี้เราเปลี่ยนเป็นตัวล้อขนาดขอบ 20 นิ้วนะครับผมขอบ 20 นิ้วตัวนี้สามารถเลือกลายได้นะ แล้วก็ตัวนี้ใส่ยาง RT ให้ด้วยนะครับผมเป็นยางที่สามารถลุยฝุ่นลุยฝนได้นะครับผมก็คือขับได้ทุกสถานการณ์นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ยกขึ้น 2 นิ้วนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว บังอิดนะครับผมยกขึ้น 2 นิ้ว ทำให้รถตัวนี้ จากที่มันสูงอยู่แล้วอ่ะตัวนี้กลายเป็นยกสูง ทำให้เหมือนตัว Raptor เลยครับ สูงมากตัวนี้สวยคิ้วซุ้มล้อทั้ง4ล้อครับ ตัวนี้จะเห็นได้ว่าขนาด 6 นิ้วใหญ่มาก นะครับผมทำให้เวลาที่ล้อมันยืดออกมาเนี่ยล้อรถจะไม่ล้มซุ้มนะครับโอเค มาที่ด้านหลังครับ ด้านหลังรถตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวไฟปกติไฟท้ายตัว XLS นะครับ จะไม่ใช่ไฟแบบนี้นะ จะเป็นไฟแบบหลอดไส้ แต่วันนี้เราได้เปลี่ยนเป็นไฟตัว Raptor แล้วครับผม เป็นตัว LED มาให้นะครับผม โอเคครับ งบประมาณในการแต่งคันนี้นะครับผมจะอยู่ที่งบประมาณ 80,000 บาทนะครับผม ในวันนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจตัว Ford Ranger XLS นะครับผม ผมแถมให้ฟรีเลยครับ ผมแถมให้ฟรีเลย โอเคครับ ถ้าใครสนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0928892242 ครับ หรือว่า Line ATARTY นะครับผม ทักมาได้ครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ